ตัวนี้นะครับเป็นตัว Step Up นะครับเพื่อต้องการใช้ อัพไฟจาก DC to DC นะครับ ใช้ไฟแบบโมดูลแบบปรับค่าได้นะครับเหมือนเป็น Type C ด้วย นะครับเป็น Type C เสียบได้กับตัว ชาร์จอุปกรณ์มือถือต่างๆนะครับ อุปกรณ์ไฟขาเข้านะครับเห็นลายปริ้นไหมครับขาเข้าฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะบัตรกีติด ลายปริ้นตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นแบบบัตรคีย์แต่ถ้าจะเป็นหัว Type C ก็เสียบเข้าไปได้นะครับอันนี้ฝั่งขาเข้า แล้วก็สามารถปรับโมดูลตรงนี้ได้นะครับปรับให้ไฟมันดันขึ้นให้เพิ่มประสิทธิภาพ เขาเรียกอัปเกรดไฟจากกำลังต่ำไปหากำลังสูงนะครับ ก็ ไฟขาเข้านี่ใช้ได้ตั้งแต่2 โวลต์จนถึง24 โวลต์นะครับไฟขาออกก็สูงสุดได้28 โวลต์นะครับโดยการปรับค่านะครับ ปรับค่าตัวนี้เลย นะครับตัวนี้ใช้ง่ายนะครับก็หลายๆคนน่าจะมีความต้องการกันในสายช่างหรือว่าสาย DIY ต่างๆนะครับเป็น DC to DC นะครับตัวนี้สูงสุดนะครับก็ใช้ได้ขาออกก็2 แอมป์นะครับพยายามใช้อย่าให้เกิน2 แอมป์นะครับก็ safe ตัวไว้เผื่อมัน ขาดหรือมันช็อตนะ ผมก็ไม่เคยใช้แต่สั่งมานะครับจากช็อปออนไลน์ นะครับก็เป็นตัวที่น่าใช้นะครับถ้ามันเกิดว่าใครอยากจะขยายแบบใช้ไฟต่ำๆและขยายได้สูงๆ2 แอมป์นี่ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ได้ถึง28 โวลต์เลยทีเดียว นะครับ สวยอยู่นะครับทรงทำออกมาแบบ ค่อนข้างโอเคอ่ะผมดูนะครับค่อนข้างโอเคแล้วก็ หนาด้วย นะครับเป็น DC to DC นะครับก็ใช้ง่ายนะครับมันมี line in อยู่นะครับ line in จะต่อเข้ากับหน้าพิมพ์ก็ได้นะครับ ต่อออกที่หน้าพิมพ์นะครับหรือว่าถ้าใครใช้แบบกระแสไฟต่ำๆแบบ Type C แบบ Type โทรศัพท์อย่างพวกนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลยแล้วก็ไปขยายนะครับโดยการปรับ volume ตัวนี้นะครับ ก็หมุนแบบ จะลดหรือเพิ่มก็ลองหมุนดูนะครับแต่ การจะรู้ได้ไงว่า เราต้องใช้ไฟเท่าไหร่ก็ต้องหามิเตอร์นะครับเป็นมิเตอร์แบบดิจิตอลวัดนะครับหรือเป็นมิเตอร์เข็มก็ได้ที่ ใครที่พอมีความรู้นิดๆหน่อยๆก็น่าจะโอเคนะครับนำไปใช้งาน DIY ต่างๆได้นะครับผมก็น่าจะทำงาน DIY แบบ สายช่างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์มากๆกับคลิปนี้นะครับก็ ลองใช้กันดูนะครับลองใช้กันดูแต่ที่มีขายอยู่ก็ในช็อปออนไลน์ต่างๆนะครับราคาถูกถูกนะถูกแสนถูกเลย นะครับแต่ชุดนี้ผมสั่งมาจากจีน นะครับตกตัว10 กว่าบาท นะครับนำมาใช้ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับอันนี้ได้กำลังอยู่ที่ประมาณ2 แอมป์นะครับแต่ถ้าใครจะเอาหาตัวใหญ่ๆกว่านี้หน่อยก็แพงขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับก็ ใช้ได้สูงสุดก็ หลายแอมป์นะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับไฟขาเข้านะครับมีขาเข้าแล้วก็ขาออกนะครับวิธีการต่อก็จ้ำเข้าไปทางที่ปิ้นก็ได้นะครับถ้าใครจะใช้ไฟกระแสสูงหน่อยก็ จ้ำเข้าปิ้นนะครับ ได้รองรับถึง 2 โวลต์จนถึง 24 เลยนะขาเข้านะครับ ขาออกก็ได้ถึง 28 นะครับ แต่เวลาจ้ำก็อย่าให้ตัวจ้ำเข้าไปขาเข้าเกินตัวขาออกนะครับ เดี๋ยวมันจะเจ๊ง <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองแนะนำลองใช้กันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ สายช่าง DIY นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe สายบามาโกได้ด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามกันไปด้วยจะได้ดูคลิปก่อนใครโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวงานต่อไปก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆอีกนะครับ อาจจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย